ผู้ชมปัจจุบันนี้ที่คุณพ่อคุณแม่ทำงานทั้งคู่เนอร์เซอรี่เข้ามามีบทบาทสำคัญในการเลี้ยงดูลูกๆอย่างมากนะคะโดยเฉพาะในวัยก่อนอนุบาลแต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็มักจะเกิดขึ้นได้ค่ะล่าสุดมีกรณีเกิดขึ้นที่เนอร์เซอรี่แห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลามีเหตุทำร้ายร่างกายเด็กเกิดขึ้นค่ะ ภาพถ่าย รวมถึงคลิปวิดีโอที่ชี้ให้เห็นถึงการทำร้ายร่างกายเด็กนะคะผู้ปกครองครอบครัวหนึ่งที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้นำมาเป็นหลักฐานแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ค่ะโดยมีข้อมูลว่าบุตรหลานถูกเจ้าของเนอร์เซอรี่ทำร้ายใช้ความรุนแรงนะคะ การแจ้งความเกิดขึ้นจากอดีตพี่เลี้ยงหรือครูในเนอร์เซอรี่ออกมาเปิดเผยพฤติกรรมของคนที่เป็นเจ้าของค่ะที่ระบุว่ามักจะใช้ความรุนแรงกับเด็กที่ร้องไห้งอแง
ของเนอร์เซอรี่จะเป็น บุคคลที่นิสัยที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ เด็กร้องหรือเด็กมีอารมณ์เขาจะลากเด็กออกไป ปิดประตูโครมแล้วก็ไปพาเด็กไปทำร้าย บางคนก็โดนขูดข่วนขีดตามร่างกาย อีกคนบางคนก็คือเลือดตาแบบมีเส้นเลือดอะไรแบบนี้ค่ะ คือสาเหตุที่ทำให้หนูลาออกจากที่นั่น
เราก็ทำอะไรไม่ได้เนาะเพราะเราไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ทำได้แค่ว่าเราขอดูกล้องวงจรปิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ให้คำตอบมาแค่ว่า เขาจะสามารถปล่อยให้ลูกเราชักดิ้นชักงอตรงกลางสาธารณชนได้หรออะไรเงี้ย
พันตำรวจเอกภูมิบานทิพย์ผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่เปิดเผยนะคะว่าได้สั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบใบอนุญาตและไปตรวจสอบวงจรปิดทั้งหมดนะคะพบว่าจุดสำคัญคือห้องพยาบาลไม่มีกล้องวงจรปิดค่ะการเปิดเนอร์เซอรี่เป็นไปอย่างถูกต้องนะคะหลังจากนี้จะสอบปากคำผู้ปกครองซึ่งเป็นผู้เสียหายและพยานให้มีหลักฐานที่ชัดเจนเพียงพอที่จะดำเนินคดี ขณะที่อดีตพี่เลี้ยงและพี่เลี้ยงที่ทำงานอยู่ได้เรียกไปสอบปากคำแล้วหลายคนเบื้องต้นพม.สงขลาได้สั่งปิดเนอร์เซอรี่ชั่วคราวนะคะขณะที่เจ้าของเนอร์เซอรี่ที่ถูกกล่าวหาก็เข้ามามอบตัวที่สภ.หาดใหญ่แล้วค่ะ